ค่ะ นอกจากที่ไอ้ไหลจะขยันทำคลิปแล้วนะคะ เขายังพูดออกมาอย่างหน้าไม่อายว่าคือต้องพยายามให้ได้ 8 นาที 8 นาที นั่นก็คือว่าเขาไม่ได้คำนึงถึงคุณภาพคลิปของเขาเลยว่าจะมีประโยชน์ยังประโยชน์อะไรกับคน FC ที่สนับสนุนเขาหรือเปล่า แต่ขอให้ทำรัวๆแล้วก็ 8 นาที คือตอนนี้ดูเหมือนจะสนิทสนมกับไอ้ขาหมู ไปแซวกันไปจุ๊บกันไปนู่นไปนี่เลยได้สันดานไอ้ขาหมูมาแน่ๆ เดี๋ยวไปฟังกันค่ะ
เอาเฮ็ดให้มันพอ 8 นาที ฟ้าขาวอีหลีพุ่นนะ อันนี้มันให้มัน 8 นาทีนี่ พี่น้อง ข่อยว่าสิไปอาบน้ำ ข่อยไปปลูกต้นยางนามา บัดนี้ก็
ไปเอาเขามันก่อน
ฮะ บ่ต้องถามถึงอันนั้นนะ มันอยู่ในสมองข่อยอยู่แล้ว เฮ็ดจั่งใดนี่มันให้มัน 8 นาทีนี่
อ๋อ
นี่นะ นี่นะ อันปัญหานะ เอาเฮ็ดให้มันพอ 8 นาที ฟ้าขาวอีหลีพุ่นนะ หน่อไม้
นี่ต้นมันดับ
ค่ะ นี่เป็นคลิปเมื่อวานที่ไอ้ไหลทำไปหลายคลิปมากนะคะ มีคลิปนั่งกินข้าวกับครอบครัว แล้วก็มีคลิปนี่แหละค่ะ ไอ้คลิปสับหน่อไม้เนี่ย ซึ่งเห็นไหมคะในตอนต้น ไอ้ไหลพยายามที่จะหาคอนเทนต์ แล้วก็นั่งคิดอยู่ว่าทำยังไงจะได้ 8 นาที คือไอ้ไหลก็คุยกับครอบครัว ตรงนั้นก็จะมียายสมควรนั่งอยู่ด้วยนะคะ นางต่ายก็นั่งสับอันนี้ไป ก็คุยกับผู้หญิงสองคนในครอบครัว เป็นพี่กับเป็นแม่ว่า โอ้เนี่ย คิดอยู่ว่าจะเอายังไงได้ 8 นาที คือเงินคอนเทนต์ ต้องการเงินอะไรขนาดนั้นเลยเหรอคะ ทำมาหาแดกยากขนาด อู้จะเอายังไงดี เอาแค่เรื่องง่ายๆเนี่ย เดี๋ยวลากให้ได้ 8 นาที เพราะเท่านั้นที่ต้องทำก็คือใส่แคปชั่น เดี๋ยวจะมีจุดที่เขาพูดเนี่ยนะคะ แล้วเขาก็ไปใส่แคปชั่นทำนองให้คนเข้าใจว่านางต่ายเนี่ยพูดพาดพิงถึงสาวิตรี คนก็จะเข้ามาดู แต่ปรากฏว่าก็มีการพูดโสเลน มันทำให้เห็นว่าครอบครัวเนี้ยเผลอไม่ได้ นั่งพูดถึงครอบครัวคนอื่น ที่แย่ไปกว่านั้นคือปกติเรื่องการโซเลการนินทากันอะไรเนี่ย เขาจะนินทากันอยู่เงียบๆในครอบครัว แต่อันนี้นินทาออกสื่อ มีจุดมุ่งหมาย ให้คนที่ถูกนินทารู้ว่านี่กูด่ามึงนะ กูว่ามึงนะ อะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวไปฟังต่อค่ะ
มันเป็น อันนี้ภาพกับของจริงเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ มันบ่เกี่ยวกับโทรศัพท์ใหม่เด้ หน่อไม้ แกงหน่อไม้บัดนี้ โอ้ย
แกงหน่อไม้กินกลางเว็นเว้าพื้นคน โอ้ย แซ่บเป็นตาหน่าย
เดี๋ยว เดี๋ยว โอ้
มันเป็นจั่งซั่นเด้
เตาแก๊ส
ว้าย เว้าพื้นคนนี่เนาะ
มันแซ่บ มันนัว
แก้พื้นหลอดตาราง
ม่วนคักเนาะ
<laughs> ม่วนคักเด้ มันกินหลายคนเด้
เจ้าไปเห็นบ่อยู่บ้านหนึ่งนั่น แขวนเปลไป 10 อัน
เออ
อันเพิ่นเขียนป้ายไว้หยังเกาะ ที่สุมหัว นินทาบ่ เขียนไปเลยนำหมด บริการจอง ใครแล้วบ่เขาบ่เก็บค่าเช่า 10 บาท 10 บาท 10 บาท
บริการจองกับโตอยาว่าเด้อ มันต้องมีอันหม่องหนึ่งพิเศษน่ะ
เขาคนเขาไม่หลายขายลูกชิ้นขายแต่บักหุ่งเนาะแม่เนาะ
มันต้องมีหม่องหนึ่งพิเศษ เปอันหนึ่งน่ะมันสิพิเศษ
พิเศษ
เป็นผู้ใดก็อยากนั่งน่ะนะ เปวางหั่นน่ะ
มันต้องบรรยากาศดี ทำเลดี
เออ
นี่แหละค่ะ ตัวประเด็นที่ทำให้ไอ้ไหลขึ้นแคปชั่นอย่างนั้น คนเข้ามาดูกันเยอะ คลิปนี้มีคนดูเยอะมากกว่าปกติ เพราะเข้าใจว่านางต่ายน่าจะโสเลใส่สาวิตรีนั่นแหละ คนก็เลยกดเข้ามาดู นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ ที่ไอ้ไหลใช้วิธีนี้ในการเรียกคนดู แต่ก่อนก็จะมีประเภทนี้ นี่ค่ะ ไอ้คลิปแบบเนี้ยใส่ปกคลิปแล้วก็บอกว่าเนี่ยเป็นไอ้ซองละ 5,000 อะไรประเภทเนี้ย เหมือนกับว่าในคลิปเนี่ยจะมีการพูดถึงเรื่องนี้ คนก็จะกดเข้าไปดู เข้าใจว่าเป็นคลิปเสียงที่ไอ้ไหลเนี่ยบันทึกเอาไว้ แต่จริงๆ ข้างในไม่มีอะไรค่ะ แม่กับลูกสองคนนั่งโสเล นู่นนั่นนี่กัน แล้วก็สับหน่อมุ้งหน่อไม้อะไรที่เห็นเนี่ยไปเรื่อยๆ แค่นั้นเองจริงๆ 8 นาที เขาทำมาอย่างเงี้ยหลายครั้งแล้วนะคะ คลิปนั่นคลิปนี้ พอใช้คำว่าคลิปปุ๊บคนจะกดเข้าไปดู อันนี้คือความไม่ซื่อสัตย์ ความเจ้าเล่ห์ ซึ่งมันทำให้เราเห็นว่านายนรินทร์เนี่ยหิวเงิน แล้วก็ไม่มีศักดิ์ศรี ทำอะไรก็ได้ จะหลอกยังไงก็ได้ให้คนกดเข้ามาดู มี FC เข้าหลายคนก็บ่นว่าทำไมมาหลอกกันแบบนี้ ไม่เห็นมีอะไรเกี่ยวข้องกันกับแคปชั่นที่พูดเลย ไอ้ขาหมูก็เจอแบบเนี้ย ไอ้ด่วนด่วนแล้วก็ข้างในไม่มีอะไร คนก็เริ่มส่างซา คนก็เริ่มหนีหาย คือ FC เนี่ย ถ้าเขารักเนี่ยนะคะ มีอะไรหรือไม่มีอะไรเขาก็จะไปดู แต่อย่าไปหลอก แต่อย่าไปหลอกกัน เพราะฉะนั้นถ้าจะทำคอนเทนต์แบบนี้ ข้างในมันควรจะมีการชวนคุยว่าเออจำได้ไหมอะไรเงี้ย อะไรแบบนี้ชวนอีต่ายคุยแต่จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรเลย ตรงนี้แหละค่ะที่ทำให้ FC เบื่อแล้วก็ ค่อยๆร้างราไป เพราะเห็นว่าคนคนนี้ไม่มีความน่าเชื่อถือ คือหนึ่งการที่คุณกลับข้างย้ายข้างแล้วก็คือเอาเรื่องที่เคยเล่าด่าไอ้พวย เปลี่ยนใหม่มาเป็นเล่าด่าสาวิตรี มันก็ทำให้ FC พอตอบางคน เขารู้สึกเหมือนกันว่าเฮ้ยเรื่องนี้กูก็เคยฟังแต่แต่ก่อนมึงด่าลุงกูนี่หว่าทำไมตอนนี้มันเป็นอย่างนี้ความจริงอยู่ตรงไหน มึงคิดจะช่วยลุงกูหรือมึงคิดจะช่วยกระเป๋าเงินมึงเอง FC หลายคนเขาไม่โง่นะคะเขาฉุกคิดนะว่าคนอย่างนี้ด่าแต่พี่ด่าแต่น้องวนเวียนเอาเรื่องในครอบครัวออกมาเล่าขยายเอามาขายและครอบครัวนี้มันเป็นอย่างนี้จริงๆ ตั้งแต่พ่อแม่ยันลูกๆมาเนี่ย จะเลิกลากันก็ต้องมีการด่าทอกันแล้วก็ ทำคลิปออกสื่อ ดังนี้ตลอด ถือคลิปไปด่ากันถกตูดให้กันความน่าเชื่อถือมันไม่มีเหลือเลยนะคะตั้งแต่หัวหน้าครอบครัวทั้งสองคนผัวเมีย มาถึงตอนนี้มันยิ่งแล้วเข้าไปใหญ่โซเลเรื่องนั้นเรื่องนี้แต่ต้องโซเลออกสื่อเพื่อที่อะไรเพื่อให้ได้หนึ่งคลิป8นาที โดยที่เขาไม่ได้คิดเลยว่า มันอยู่ได้ไม่นานหรอก ไม่ต้องดูอะไรดูไอ้ขาหมูสิ ยอดวิวเท่าไหร่ยอดซับเท่าไหร่มันสมดุลกันไหม ไอ้ดวนดวนดวนและข้างในไม่มีอะไร เรื่องเรื่องหนึ่ง เอามาขยายวนพูดได้ถึง3 ถึง 3-4 คลิปเนี่ย มันเป็นอะไรที่ FC เขาเบื่อ เขารักเขาอยากสนับสนุนพวกคุณเขาเข้ามาดูให้อยู่แล้ว แต่การที่ถูกหลอกซ้ำแล้วซ้ำเล่ามันทำให้รู้สึกว่า เขารักคุณแต่คุณไม่รักเขาไม่มีน้ำใจให้เขาตรงนี้ต้องระวังค่ะยูทูบเบอร์ทุกคนต้องระวังตรงนี้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะเป็นจุดที่เอามายืนยันว่าไอ้ไหลตอนนี้ น่าจะถูกตัดหางปล่อยวัดในเรื่องเงินเงินทองทองอีก้อยยังปากดีอยู่ในช่องไอ้ไหลแต่ในเรื่องเงินทองก้อยอาจจะ support ไม่ไหวแล้วและไม่มี FC คนอื่นที่พร้อมจะลงขัน support ให้ ไอ้ไหลเลยต้องหาเงินตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อต วิธีไหนก็ตามทีที่จะหลอก FC ได้จะทำคลิปได้รัวๆอะไรก็ตามทีขอให้คลิกเข้ามากูเอาไว้ก่อน ตอนนี้ไอ้ไหลกำลัง กระหายเงินค่ะ